สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมบ่าวบาสาวน้อยรายงานตัวครับผม สวัสดีวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม มาครับ มื้อนี้กาสาวน้อยเพิ่นอยากกินป่นครับผมบ่าวบาสเลยจัดป่นปลาทูให้หนึ่งเมนูนะครับผมเมนูอร่อยๆสไตล์บ่าวบาสนะครับผม มาดูวัตถุดิบของเรานะครับปลาทูหนึ่งเข่งนะครับผมพร้อมกับใบกระเทียม ขาดบ่ได้ก็สิเป็นแตงกวาครับพี่น้องพร้อมกับหน่วยลิ้นพ้าหนึ่งหน่วยนะครับผม นี่จะเป็นพริกมะเขือกระเทียมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับผมบ่าวบาสวาสิ ผัดน้ำมันหอย ผักคะน้านะครับผม จะได้กลับไปเมืองน้ำกันครับผมเฮ็ดออกมาแล้วน่ากินน่าทานมากหน่อยขนาดไหนครับผม ไปรอรับชมกันนะครับ ล้างผักก่อนครับพี่น้อง ได้มาก็ทำการล้างไว้เลยนะครับ ล้างให้สะอาดเพราะเรากินสดนะครับผม ขั้นแรกก็จะแช่น้ำไว้ก่อนนะครับผม อย่างน้อยๆก็ได้กำจัดพวกดิน ที่อยู่ตามซอกตามกลีบนะครับ ไปเดี๋ยวบอบาสิไปสุมไฟก่อนครับผม มาทอดปลาทูกันก่อนนะครับผมน้ำมันที่เราใช้ก็จะเป็นน้ำมันหมูนะครับ โอ้แดดออกแล้วครับผม หลังจากที่ไม่ได้เห็นแดดหนึ่งวันเต็มๆนะครับ แดดออกแล้วสาวน้อย
ดูความเป็นไปได้ก่อนพอจะปั่นได้ไหม
แดดออกไม่รู้ว่าจะออกนานไหม
ก็นั่นแหละ
ทอดปลาทูเสร็จเราก็จะไปคั่วพริกคั่วกระเทียมกันนะครับผมเพื่อจะได้ตำป่นปลาทูของเรานะครับ วันนี้สาวน้อยเพื่อนว่ากินตำป่นแห้งครับพี่น้องพร้อมกับผักสดนะครับผม เสียงก็จะเล็ดลอดเข้ามาหน่อยนะครับเพราะเพราะว่ารถดูดซ่วมเพิ่นมาดูดซ่วมเพื่อนข้างๆครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวจะไปคั่วพริกกระเทียมกันก่อนนะครับ แกะปลาทูกันครับ แกะปลาทูกันครับ โอ้ยยังยังหอนๆอยู่ครับพี่น้อง แกะบ่ดีก็สิมีก้างน้อยๆครับนี่ตามกลีบพวกนี้ครับ เราต้องดูให้ดีๆนะครับ ติดคอมานี่กินข้าวก็กินหยังก็บ่แซ่บดอกพี่น้อง ปลาทูกับมันมันครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะได้ไปลงมือตำป่นกันเลยครับผม มาครับพี่น้องปรุงรสชาติกันก่อนนะครับผม ผงนัวครับ โอ้โห ตามด้วยน้ำปลาร้าสิริพรของเรานะครับผม แซ่บอยู่ครับน้ำปลาร้าของสิริพรนะครับเด้อ เผ็ดนะพริกปลาหวานยังกินกับแซ่บครับผม หยวกกันต่อครับ ป่นที่เราทำก็จะเป็นป่นแห้งนะครับผม ใส่น้ำปลาร้ากับผงนัวก็ถือว่า พอแล้วครับผมของมันสิแซ่บ สองอย่างก็แซ่บนะครับผม หลังจากนี้ ตำปดตำป่นเสร็จก็จะได้ไปผัด คะน้าน้ำมันหอยต่อนะครับผม นะครับประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำเมนูที่สองกันต่อนะครับผม ผัดน้ำมันหอยคะน้านะครับผม ใส่ไปเลยครับ เราจะปรุงไปเลยนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ น้ำตาลครับ ตามด้วยผงชูรสนิดนึงนะครับผม เสร็จเมนูนี้ก็จะได้นำไปขึ้นโต๊ะนะครับผม เดี๋ยวชิมดูรสชาติก่อนนะครับ นิดนึง อืม อร่อยครับ อร่อย ประมาณนี้นะครับผมคะน้าน้ำมันหอยของเรานะครับผม เราจะไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยนะครับ กินแบบ กินแบบ ไม่ใส่เนื้อนะครับผม นี่ น่าจะได้ที่แล้วครับผม ไปครับพี่น้องไปขึ้นโต๊ะกันเลยครับผม
มาครับทุกท่านขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับสองเมนูอร่อยๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกปลาทูแห้งของเรานะครับผม น่าทานสุดๆนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับรสชาติก็ลงตัวนะครับ นัวน้ำปลาร้าของเราด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นผัดคะน้าน้ำมันหอยของเรานะครับผม ก็อร่อยไม่แพ้กันนะครับผมสำหรับสองเมนูก็จะประมาณนี้นะครับผม จะได้กลับมากินข้าวกินน้ำกับบ่าวบาสาวหน่อยนะครับเด้อเมื่อคลิปจบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนลนะครับสำหรับวันนี้บ่าวบาสาวน้อยลาไปก่อนนะครับ ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ